สวัสดีครับวันนี้จะพา พี่ๆมาชม ไผ่ฟ้าหม่นนะครับพี่ปีชานะครับ ไผ่ฟ้าหม่นพี่ปีชา ชุดนี้นะครับทางสวนได้ทำการตอนกิ่ง นะครับเราก็ มาลงถุงชำนะครับ กิ่งตอนเราก็เลือกนะครับคัด รากสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะครับมาลงถุงชำนะครับ ลักษณะเขาจะมีคราบแป้งนะครับมีแป้ง ฟ้าหม่นพี่ไผ่ฟ้าหม่นพี่ปีชานะครับทางสวนเราก็เพิ่งจะ ทยอย ตัดกิ่งตอนที่รากสมบูรณ์ดีแล้วนะครับที่ทางสวนได้ทยอยตอนก่อนหน้านี้ แล้วก็มาลงถุงชำนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมานะครับยังไม่เคยนะครับ นำ ไผ่ฟ้าหม่นนะครับมาลงถุงชำเลยนะครับหรือขุดเง่าเลยนะครับ ปีหน้านะครับก็ ทางสวนก็ วางแผนไว้นะครับว่าจะขุดนะครับทั้งเง่าและ ตอนกิ่ง นะครับ ลงเพิ่ม ปีหน้าก็น่าพอที่จะ มีแบ่งให้กับพี่ๆนะครับ เพราะช่วงนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับติดต่อเข้ามานะครับในส่วน ไผ่ฟ้าหม่นนะครับตัวนี้ นะครับความสูงนะครับความยาวจะอยู่ที่ นะครับห้าสิบนะครับถึงเจ็ดสิบนะครับ ห้าสิบเซนถึงเจ็ดสิบเซนนะครับ ทางสวนวันนี้นะครับจะจัดส่งให้กับคุณพี่นะครับที่ตำบล ซับไม้แดงนะครับอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงนี้ก็มีพี่ๆนะครับหลายๆท่านโทรเข้ามาสั่งจองไว้นะครับ ทางสวนก็ทยอยจัดส่งให้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ พันธุ์ ไผ่ฟ้าหม่นพี่พิชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลขศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ พี่ๆสามารถเข้าไปกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ